สวัสดีค่ะครูบัวนะคะ วันนี้ครูบัวจะพาเด็กๆมาฟังนิทานพร้อมกับท่าทางโยคะประกอบไปในเนื้อหาของนิทานนะคะ นิทานเรื่องหนูน้อย สวัสดี เชิญรับชมได้เลยค่ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายกับพระอาทิตย์กันก่อนนะคะเดี๋ยวทำท่าทางเป็นพระอาทิตย์ สวัสดีพี่พระอาทิตย์ เดิน เดิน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 เราจะเดินไปสวนหลังบ้านเพื่อไปทักทายกับพี่ต้นไม้ อ้าวสวัสดีจ้ะพี่ต้นไม้ เรามาทำท่าทางพี่ต้นไม้ที่แข็งแรงกันนะคะ ทำกิ่งกว้างจากนั้นทำลำต้นสูง ลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไป อ้าวเจอกับพี่นกสวัสดีจ้าพี่นกเดี๋ยวเรามาทำท่าทางเป็นพี่นกกันค่ะ ยกขาหนึ่งข้างกางออก เราเดินมาไกลแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเดินกลับบ้านกันดีกว่า พร้อมกับอุ๊ยไปทักทายกับพี่แมวเดี๋ยวเรามาทำท่าทางเป็นแมวกันนะคะให้เด็กๆก้มลงเอาขาวางที่พื้นเอามือแตะไปที่พื้นแล้วยกหน้าขึ้นแมวสวัสดีจ้าพี่แมวจากนั้นเดี๋ยวเดินเข้าไปเดินเดินเดินกลับบ้านต่อยังไม่ถึงบ้านเราเดิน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 ช้าๆเดินเดินเดิน แล้วไปเจอกับพี่หมา เดี๋ยวเรามาทำท่าหมากันค่ะ สวัสดีจ้าพี่หมา นับ1 2 3 4 5เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะคะ ถึงบ้านแล้ว เราไปออกไปข้างนอกเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเรามาพักผ่อนกันนะคะ เราจะนอนดีกว่า ค่ะเป็นไงกันบ้างคะนิทานของครูบัวนะคะ วันนี้ก็จบนิทานแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราค่อยชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ตามคลิปสนุกสนานแบบนี้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ